เอออุ้ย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  อุ้ย ว้าว ว้าววิ่งวิ่งเฮ้ย เอาตัวเองในแพทใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับผม นี่เลย เปิดให้ทุกคนดูอย่างนี้เลยแล้วกัน คือควบคุมกราฟิกนี่เอาไว้ก่อนละกัน เอาเป็นอันนี้เลย ผมเปิด 120 เฟรม คือเฟรมเนี่ยมันอยู่ที่ ถ้าเป็น iPhone นะครับ Pro Max Pro ขึ้นไป 13 Pro ขึ้นไปนะครับ รุ่น Pro ทุกรุ่นใช้ได้หมดนะครับ 120 เฟรม นี่ตามนี้เลย นี่ผมเปิดคูณ 4 เลยนะ <laughs> เปิดคูณ 4 เออ นั่นแหละครับ ยังไม่ lag อ่ะ เออ ซีซั่นนี้ผมว่าเฟี้ยวเฟี้ยวเอฟเฟกก็ประมาณนี้เลย เสียงประมาณนี้ ส่วนที่ใครถามนะครับ ไอ้ที่ว่ามันขึ้นรอยเท้ารอบๆ แบบเมื่อกี้นี้ครับ ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้นะครับ ส่วนช่วยเล็งจะเปิดหรือไม่เปิดแล้วแต่ gyro เปิดตลอด ฐานตั้งค่า โหมดซูม กดค้าง แล้วก็เอียงตัวเปิด กดค้าง ไม่มีอะไรแล้วครับ ความไวกับโค้ดปุ่ม ผมจะเอามารวมกันให้นะครับสำหรับใครที่หาความไวกับโค้ดปุ่มนะ เดี๋ยวผมพิมพ์บอกเอาไว้ตอนหลังนะ กดแชร์เลย 52 กับ อึดต้องเร็ว ต้องเร็ว ต้องเร็ว 52 กับ 52 กับ 53 นี่ คัดลอกไว้ <coughs> ใครอยากได้ เดี๋ยวผมไปพิมพ์ให้ในวิดีโอแล้วกันนะครับสำหรับปุ่มนะ เอาไปหมุยลุยข้างในแม่งเลยดีกว่า เอา ไอ้นี่หนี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 หนี โคตรทำบาปโคตรทำบาปเลย ปั๊บ ป่านี่ปั๊บ อ้าวไอ้นี่เลนลิน ไปต่อ อ้าวมีคน มีคน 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 มีคนไอ้นี่โดนไอ้นี่เก็บปืนไม่ทันไอ้นี่เก็บปืนไม่ทัน ไอ้นี่เก็บปืนไม่ทัน ไอ้นี่เก็บปืนไม่ทัน มีคน มีคนมาคนเร็ว หุ่นยนต์มาแล้ว มีตัวรองของกับหุ่นยนต์วะ มีตัวรองของกับหุ่นยนต์ยักษ์ ไม่นี่นะผมวะ เฮ้ยกูไปแล้ว กูไป ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่มีคน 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 ช่วยด้วย ช่วย เรากูซ้ำเร็วเรากูซ้ำเร็วแค่นั้นแหละ เรากูซ้ำเลย มันมีหุ่นยนต์ยักษ์มันมีหุ่นยนต์ยักษ์2ตัวทุกคน โอเคอยู่ข้างบนผมเลย ไอ้นี่โดนไล่ไอ้นี่โดนไล่ เออ เออ อุ้ย ไอ้นี่มันจะมาเอาคืนผมหรือเปล่า มันจะมาคืนผมหรือเปล่า จะมาเอาคืนผมเหรอ อุ้ยสวยเอาคืนเอาคืน อุ้ยไม่ตาย โอ้ยสวยเพื่อน สวยเพื่อนสวยสวยสวย ลูกหมดยังลูกเอ็มหมดยัง ลูกเอ็มหมดยังเฮ้ยมันชุบตัวเอง โอ้โห มันชุบตัวเองแล้วไม่มีคนซ้ำมันด้วย มีคนชุบมัน มี อีชุบตัวเองได้เหรอ มึงไม่โอพีเท่าลูกซองหรอก ปืนมึงอะ ใช่ไหม ต่อให้ปืนเองเลือดหรูแค่ไหน ขอแค่2ตับ ตัวพี่ชอบตับตับ ขอ2ตับ ตัวก็ปิว มามีหุ่นยนต์อีกแล้ว ไป อุ้ยหุ่นยนต์อ่ะ โอ้ตัวมันเหลือกระตึ๊ดเดียวแล้ววะ ของมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้นะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอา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 ว้าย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  ว้ายว้ายว้ายไปแล้วจ้า ตัวใหญ่ขอตัวใหญ่ขอตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็จะพัง ตัวใหญ่ก็จะพังครับทุกคน ตัวใหญ่ก็จะพัง เคลื่อนที่เร็ว ให้เร็วกว่านี้ให้ไวกว่านี้ให้เร็วกว่านี้ โอ้ สี่ ชุบ ขอบอกอยู่ว่าขอตั้มเดียว ขอตั้มเดียวขอตั้มเดียว อุ๊ย ขอตั้มเดียว ล้อม สวยครับเพื่อน กูโดนกูโดนกูโดน เอามาโดนเอามาโดน ไม่โดน คนละมุมคนละมุม สวยครับเกี่ยวไป มาดิ มาดิ เราผมวิ่งหาเลย เราผมวิ่งหาเลย เราผมวิ่งหาเลยแค่นั้นแหละ มันแรง น่าชุดตัวเอง ตัวเนี้ย อาจจะเอา ไปแล้วไปแล้ว น่าจะชุดตัวเองจริงนะสวย มันโดน ชุบตัวเองพี่ก็ไม่อยู่แล้วจ้า เหมือนมีหลายชีวิตอะพอมีชุบตัวเองอะ เฮ้ยมีหุ่นยนต์อีกแล้วทุกคนหุ่นยนต์มึงยังไม่หมดจากโลกนี้อีกเหรอ แล้วเงินผมลึบเงินผมลืมเงินผมลืมแล้วผมรวย ผมรวยมากแล้วผมรวยมาก แล้วผมรวยมากแล้วผมรวยมาก โอเคไม่เลี้ยวมาไปมา แล้วผมก็มาแค่นั้นแหละ โอ้ พี่ครับ พี่ครับอย่าทำอะไรผมเลย พี่ครับ ผมขอโทษครับพี่พี่ครับพี่อย่าทำอะไรผมเลยพี่ ครับ พี่ครับ ครับ พี่ครับอย่าทำอะไรผมเลยครับพี่ครับผมขอโทษครับ เฮ้ยพี่ผมขอโทษ เฮียทุกทิศทุกทาง เออดีมากไอ้น้อง โอ้อะไรวะนะ แล้วมันมีอะไรอยู่ข้างบนหัวผมอีกแล้ว เอามันเลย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 เอามัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน เอามัน เอามันฆ่ามัน ฆ่ามันเอามัน เอามันฆ่ามัน เออเอามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันเอาเลย เอามัน เออสวย เอามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันลูกพี่ฆ่ามัน ฆ่ามันให้ผมหน่อยครับอยู่ข้างบนหัวผมตัวหนึ่ง เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวแล้วครับลูกพี่ เอออู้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  อุ้ย อุ้ย ว้าว ว้าววิ่งวิ่งเฮ้ยมันชุบตัวเองมันชุบตัวเอง มันชุบตัวเอง มันชุบตัวเองมาดิ มาดิมึงจะเจอลูกซองกูมามึงอย่ามาโดนลูกซองกูไปไปไป ไป มันจะขึ้นไปไหน จะหอขึ้นไปไหน เฮ้ยเฮ้ย มันจะไปไหน กูมีระเบิดไฟนะ กูมีระเบิดไฟ มึงอย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา ไป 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 อย่าขึ้นมาไปไปไหนก็ไป เฮ้ยมันไปมันไปมันไป มันไปไม่จริงมันไปไม่จริงมันไปไม่จริง มันไปไม่จริง เฮ้ย โอ้ โอ้หลบได้หลบได้ มันไปไม่จริง ไปไม่จริง โอ้ มันไปไม่จริง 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 ก็คือหุ่นยนต์ครับผม เป็นไง เป็นไงครับ โห damage 3,000